มาดูเทป2กันนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ อันนี้เข้ามาในรถแล้วนะครับ
ค่ะ
โบตรงไหนเป็นไฟเลี้ยวรู้จักยัง
ตรงนี้
ลองใช้งานเลยครับเลี้ยวขวา ปิดไฟ เลี้ยวซ้ายปิดไฟ ค่ำมืดมาเปิดไฟหรี่ครับ
เดี๋ยวนะปิดไฟต้องอยู่ตรงนี้
มันจะทำยังไงไฟหรี่ประมาณไหน
ไฟหมุนเหรอคะ
หมุนไปข้างหน้า
ค่ะ
โอเค แล้วก็หมุนกลับมาหมุนไปกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวคือไฟหรี่อีกหนึ่งครั้งคือ ไฟหน้ารถ
ไฟรถ
โอเคนะครับปิดทั้งหมด
ค่ะ อยู่แล้ว
ฝั่งนี้เป็นฉีดน้ำฝนนะครับถ้าดันเข้าหาถ้าทำมืออย่างนี้ผลักเข้าหาตัวเองแสดงว่าเป็นการฉีดน้ำฝนลองดู ฉีดด้วย 4-5 วินู่นแหละ โอเคนึกว่าไม่มีน้ำซะแล้ว
นี่ค่ะ
โอเคชี้เอาอีกทีนึง 4-5 วิทำเหมือนเดิม
มันจะหยุดไหมคะ
หยุดเดี๋ยวมันจะหยุดไปเองทำเหมือนเดิมสัก5 วิ น้ำมันจะขึ้นมาด้วยเห็นไหมครับการทำก็จะประมาณนี้เอาปล่อย โอเคแล้วมันจะหยุดไปของมันเองนะครับ ในกรณีที่มือเราไปโดนและมันไม่หยุด อันนี้โอเคเห็นว่ามันหยุดแล้วก็ผ่านขั้นตอนนี้ไป ถ้าไม่หยุดเคาะขึ้นข้างบนหนึ่งครั้ง มันน่าจะไม่หยุด
มันหยุดแล้ว
ดูก่อน
หยุดแล้ว
โอเคมัน เหมือนมันจะไม่หยุดยังไงไม่รู้เอามาดูการเข้าเกียร์นะครับตัวนี้ เบรกมือโอลองเอาขึ้นเอาลงดู
โอ้แข็งมาก
แข็งมาก
เยี่ย
เฮ้ยสองมือยังไม่ได้เลยนะครับ
<laughs>
จะขับได้ไหมเนี่ย
พี่มันแข็ง
อย่างนี้ก่อนตัวเองต้องดึงขึ้นก่อน
ดึงขึ้นอย่างนี้
เนี่ยเองดึงขึ้น เอาลงแบบนี้
อ๋อ
การดึงขึ้นสูงการดึงขึ้นมันอยู่ที่เราด้วยนะว่าจะดึงเท่าไหร่นะถ้าเราดึงเยอะเนี่ยหมายถึงว่าที่ตรงนั้นมันเนินมากๆมันสูงแต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปจอดให้จอดที่มันโอเคโอเคหรือบางทีเราฉุกเฉินมันไปเสียหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ดึงขึ้นเยอะๆหน่อยเอาดึงขึ้นธรรมดาไม่ต้องกดก็ได้
เยี่ย ค่ะ อืม
โอเคปล่อยลงไป
อันนี้ต้องยกแล้วก็
โอเคต้องจำนะเพราะว่าต่อไปไม่มีใครอยู่กับเราในรถ
ค่ะจำ
วิธีเช็คเกียร์ว่างก็คือโยกไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้ามันไม่ว่างมันจะไม่ได้มันจะแข็งๆเอาลองเอาว่างก่อน
โอเค
เกิน
อันนี้ว่าง
จำไว้นะ
ค่ะว่าง
เกียร์หนึ่งซ้าย
ชิดซ้าย
อันนี้มือเก่งแล้วเนี่ยเก่งยังไม่ทันไปไหนเลย
ต้องอยู่ที่ เดี๋ยวนะคะ
ยังไม่ว่าง
อันนี้ว่าง
แก๊กหนึ่ง ทำตามเสียงที่บอกซ้ายอย่าเก่งขึ้นบน
ซ้าย ข้างบน
ล่างลงมาว่าง โอเค
แล้วก็
ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
ขวา ลงล่างอย่างนี้โอเคค่ะ
ทำเหมือนเดิมหนึ่งครั้งเกียร์หนึ่ง
อันนี้ว่าง ชิด
ขึ้นแล้วก็ว่าง เกียร์สองซ้ายไม่อันนี้มันสะอันนี้มันสี่แล้ว
อันนี้มันซ้ายไปนี่แล้วก็ลง
โอเค ว่าง อย่าเกินนะถ้าเกินแล้วมันจะเป็นเกียร์อื่นนะ
ว่าง ค่ะ
สามขึ้นบน สี่ลงข้างล่าง แล้วก็ว่าง ห้า
ต้อง
ชิดมุม
ชิดมุม
โอเคว่างเอาใหม่ทำให้มันมั่นใจ
เดี๋ยวใหม่ค่ะ
ตบตบตบไปเลยตบไปฝั่งขวาเลยตุ้มเลยอุ้มแล้วขึ้นวน
มัน
ไปที่เบาๆไม่ต้องออกแรงมากแล้วก็ปล่อยลงมาไว้บ้าง เกียร์6ก็คือข้างล่าง
ต้องไปด้านข้างแล้วก็ลงมาบน
โอเคถูกต้องว่าง โอเคครับขั้นตอนเข้าเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับเวลาขับอีกทีนึงก็จะยุ่งยากอีกทีนึงคือฟอร์ดรุ่นนี้มันจะมีการยกเกียร์อย่างนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ยกมันจะเข้าเกียร์ถอยไม่ได้มันจะกลายเป็นเกียร์หนึ่งแทนเอาลองเข้าเกียร์ถอยดู
เกียร์ถอยต้องยกแล้ว
กำหัว
ขึ้น
ไม่ต้องโยกด้วย
ไม่ต้องลงข้างล่าง
ต้องโยกมาทางซ้ายแล้วขึ้นบนมันอยู่ข้างเกียร์หนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เอาใหม่ลงมาว่างก่อนดูขนาด เอาลงมาว่างก่อนเลยเกียร์ว่างว่างยัง
อืม นี่ว่าง
พอว่างเสร็จ กำหัวมัน
ตรงนี้
กำหัวเกียร์แล้วก็กุมขึ้น
ขึ้นขึ้น
แล้วก็ซ้าย
ซ้าย
ไม่ได้ไหมเนี่ย
มันเป็นเหมือนแข็งๆค่ะแล้วก็ลง
โอเคโอเค ซ้าย ไม่ลงไม่ลงเดี๋ยวดูนี่เกียร์หนึ่งอยู่นี่เกียร์ถอยอยู่นี่ข้างบนไม่ใช่อยู่ลงข้างล่างเอาใหม่
อ๋อ
เอาใหม่
อันนี้
รุ่นนี้นี่เอาการเหมือนกันนะครับรุ่นที่ออก
ยากอยู่พี่อันนี้
รุ่นนี้เอาการเพราะว่ามีคนพูดเยอะนะครับรุ่นนี้การเข้าเกียร์ค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่แต่ว่าคนที่เป็นแล้วก็เอาพอประมาณนึงนะครับ
คือถอย
ดูนะปึ๊บซ้าย
ค่ะ
เยอะๆเลยไม่ใช่ว่าเงือบไม่ได้
อ๋อ
ต้องเงือบซ้ายเลยอย่างเงี้ยดึงอย่างนี้เลยดึงอย่างเงี้ยเอาขึ้นบน เอาลองทำดู
อืม ดึงมาซ้ายแล้วก็ขึ้นบน
โอเค ไม่ซ้ายในที่นี้อย่าลากลง
ต้องมาด้านข้าง
มันอยู่กลางอยู่แล้วอ่ะโบ
อ๋อเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูเข้าเกียร์หนึ่งถึงเกียร์หกแล้วก็มาเกียร์ว่างใหม่
เอาไล่หนึ่งไล่หนึ่งถึงเกียร์หกไปเลย
ถ้าหนึ่งก็มานี่
โอเค
อันนี้ตกมาว่าง ถ้าสองก็มานี่
พูดเกียร์ด้วยนะ
สอง อันนี้สามลงมาข้างล่าง ทีนี้สี่
อย่าให้เกินนะถ้าเกินนี่มันไม่ใช่เกียร์ว่างให้เรานะ
ถ้า อันเนี้ยสี่ลงมาแล้วก็อันนี้ว่าง
พยายามอย่าเกิน นั่นแหละต้องจำช่องไว้
ถ้าห้าก็มาอีกถ้าห้าก็ขึ้นชิดมุม
ชิดมุม
เดี๋ยวนะ
ให้มันชิดเลย
หนึ่ง
ว่าง อย่างเงี้ยโบเกียร์ห้าต้องผลักอย่างเงี้ยต้องผลักอย่างเงี้ยผลักขึ้นบน
ค่ะ ก็เดี๋ยวไปใหม่ค่ะ
เอาไหมห้าไหม
อันนี้ว่าง ห้าต้องตบมาอย่างนี้แล้วขึ้นบนโอเคค่ะ
นั่นแหละถูกต้องถูกต้อง อย่าไปกางมือมากเดี๋ยวไปจิ้มพวกนี้
อืม
<laughs>
แล้วก็หกก็มาด้านข้างแล้วก็ลงข้างล่าง
ถูกต้องถูกต้องเอาเกียร์ถอยทีนี้
อันนี้ขึ้น ถอยก็อันว่างแล้วเดี๋ยวถอยต้องไปด้านข้างแล้วก็ลง
โอเค เริ่มจำได้ละ
อย่าได้แล้ว
ยากนะตัวนี้เนาะ
ยากค่ะยาก
นี่ขนาดรถตัวเองนะครับ
ใจออกแล้ว
<laughs>
แต่ต้องทำได้
สตาร์ทเครื่องเลยพิสูจน์ความเป็นจริงดีกว่า
ดีวะ
โอเค เดี๋ยวผมขอพักเทปนี้ไปก่อนเพราะว่าอันตรายนะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เอาการเนาะ
พี่ไว้ใจหนูมาก
แล้วเราจะยังไม่ถ่ายเพราะว่าเราจะปรับตัวกับคนเรียนก่อนนะครับเพราะว่าอันตรายตรงช่วงแรกๆของการออกตัวยังไงก็ฝากติดตามน้องโบในเทปที่3แต่ยังไม่ถ่ายทำนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับผม นั่นแหละ เบิ้ลเบิ้ลเล่นๆไปดูก่อน เพื่อปรับตัวก่อน เสียงดังไปแสดงว่าเกินรอบ <laughs> ตามองไปข้างหน้าไม่จำเป็นต้องมองตรงนั้นมากๆ เราขับเหมือนว่าเราขับจริงเลยอ่ะ นั่นแหละ เหมือนเราบิดมอเตอร์ไซค์แหละ ค่อยๆ ปล่อย ถ้าเข้าเกียร์นี่ไปแล้วนะ <laughs> ฝากติดตามผลงานการสอนของครูต้าด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับเทปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามกันด้วยก็แล้วกันนะครับ